ท่านประโยชน์คาวจรทั้งหลายเรืสำหรับเทปนี้ก็เป็นเทปที่มีความสำคัญมากเพราะจะพูดเรื่องกายยตานุสติกรรมฐานเรืสำหรับกายคตานนสติกรรมฐานนี้เอามารวมกับอสุปกรรมฐานสิบอย่างเพราะเป็นแนวปฏิบัติถ้าปฏิบัติต้องปฏิบัติตามนั้นพูดเฉพาะกายยกตานุสติ ก็จะมีความไม่เข้าใจจริงๆแล้วต้องรวมกันสองอย่างกายยกตานุสติด้วยอสุปกรรมฐานด้วยวันนี้ก็คงเป็นวันที่21่สิบเอ็กรกฎาคม2531 <c oughs> เป็นการบันทึกตอนที่สองของวันนี้สำหรับกายยกตานุสติก็ดีอสุปกรรมฐานก็ดี จะของลดไว้ก่อนเตือนกันเยนโดยเฉพาะคําเตือนนี่ทุกทุกท่านคอยถือว่าเป็นวิน,นัยจะเป็นพระเป็นเลนุบาสุปติการที่อยู่ในวัดก็ตามกรรมฐานทั้งหมดถือว่าเป็นวินัยที่เราจะต้องปฏิบัติจะถือเป็นวินัยกฎข้อ,ขอบ,บังคับเฉพาะพระวินัยอย่างเดียวนั้นไม่ได้เพราะที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติ ถ้าถือเฉพาะวินัยอย่างเดียวต้องไปอยู่ที่อื่นเพราะเป็นคนถาธุระสาหรับที่นี่เป็นวิปัสนาธุระต้องถือตามแบบคันธาธุระด้วยวิปัสนาธุระด้วยจะสิ่งที่ต้องเตือนกันก็คือหนึ่งนิวรห้าประการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปควจยพูดจบ ให้ทุกท่านระงับนิวรห้าประการทิ้งเสียแล้วก็ยาาว่างๆไม่ได้พูดก็ควรจะระงับด้วยเพราะนักปฏิบัติก็ดีนักบวชก็ดี <c oughs> ถ้าไม่สามารถระงับนิวรณได้ท่านก็ไม่พ้นความเลว <c oughs> เพราะว่านิวรนี้พระพุทธเจ้าทรงจัด ว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังถ้ามีนิวรณ์อย่างใดยางหนึ่งเข้าครอบงำจิตแสดงว่าท่านเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญานี่ไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวการจะฆ่านิวรให้ตายทันทีทันใดก็ฆ่าไม่ได้ไมนกันต้องใช้วิธีระงรับ ถ้าระง,งับทางใจไม่ไหวมันยุ่งทางใจก็จงอย่าให้ไหลมาถึงทางกายและวาจา <c oughs> กายสงบเสงี่ยมวาจาสงบเสงี่ยมใจเต้นตึกตักก็ยังดีกว่านิวรณ์ไหลออกมาเหมือนกับเราขังเสือไว้ในที่แคบไม่ใหม่เสือก็จะดิน้นมันดิ้นนานันเข้าออกมาไม่ได้ก็ค่อยๆหมดแงรงไปทีละน้อยๆ ในที่สุดเสือก็จะหมดกำลังข้อนี้ฉันใดแม่นิวรอนก็เหมือนกันถ้าเรางับตัดมันไม่ได้จริงๆมันกวนใจแต่โกนกายโกนวาจาไม่ได้ไม่ช้าก็าสายการกดนิวร์ไว้มันก็จะสลายตัวครงความเรื่องนิวรณนนี้ต่าระงับอย่าเป็นทาสของนิวรเกินไป รายการที่สองนึกถึงความตายที่เรียกว่ามรณานุสติรายการที่มีความสำคัญขั้นต้นก็คืออนาปานุสติขณะที่รับฟังอยู่จับลมให้ใจเข้าออกไว้มีงานอะไรพักประเดี๋ยวหนึ่งป็เดี๋ยวหนึ่งทำได้ทำใจสบายชนะเอาความจริงใจเข้ามาใช้ เอาความชนะขนาดวิเศษเข้ามาใช้กันตอนนี้อย่าทําตนเป็นคนผู้เป็นคนผู้แพ้ต่อความชั่วเพราะว่านิวรนเป็นความชั่วกิเลสหยาบคือความชั่วอย่างเร็วไอ้ความชั่วน่ะมีอย่างดีมีอย่างเร็วชั่วเบาๆนี่อย่างดีถ้าชั่วหนักนิวรนนี่ชั่วหนักเป็นอย่างเร็วมากต้องงับนิวรนนิวรนนี่ต้องงับกันทั้งวัน แล้วก็รู้ลมให้ใจเข้าออกทรงสินกำหนด10บสิน 10, สิสินสองร้อยี่เจ็ดให้ครบถ้วนตามกำลังของท่านผู้ปฏิบัติอุบาสกอุบาติกาก็มีสินห้าสินแปเมนมีสินสิบพระสนสินสองร้อยี่สิบเจ็ 7, ย้ายบกพร่องหลังจากนั้นไปก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจ ต่อจากนั้นไปก็คิดว่านิพพานเป็นที่มาของเราเราไปนิพพานจะเป็นที่ไปของเราแล้วก็เราจะมีทานการบริจาคยอมรับนับถือกดความดีของเทวดาที่เราหิริโลตระปะทั้งหมดนี้ท่านจะมีหจอไม่มีอยู่ที่คำบทสิทธั์ทนขอบรรดายญาติโยมพุทธบริษัทที่อยู่ในวัดก็ดีที่ม,มาจากที่อื่นก็ตาม ดูพระดูคนในวัดถ้าพระอ,องค์ไหนคนคนไหนละเมิดกำหนดสิบคนนั้นเลวแสนเลวหรือพระอ,องค์นั้นก็เลวแสนเลวยอดคืความเลวไม่ควรคบหาสมาคมกรวมความว่าทั้งหมดนี้เป็นกรรมฐานเฉพาะที่ป้องกันอบายภูมิถ้าปฏิบัติได้แล้วทั้งหมด อาบายภูมิไม่มีที่มาของท่านท่านไม่ต้องตกมรรไม่ต้องเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสเสด็จฉานเกิดเป็นคนกี่ชาติจะมีแต่ความร่ำรวยมีได้ความสุขเป็นคนสวยสวยด้วยสุขภาพดีด้วยมีความสุขถ้ามีมิตรเนินคบหาสมาคมที่ดีมากแล้วก็มีความร่ำรวยมหาศาล มีเกณฑ์ปณิพันธ์ดนง่าย <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะพูดถึงกรรมฐานใหญ่ที่แล้วมาเป็นกรรมฐานป้องกันอบายภูมิสำหรับกายยังาตานนสติจะพูดต่อไปนี้จะรวมกับอสุปกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดใหญ่ตัดทั้งอนาคามีและอารหาันอย่าลืมนะ ว่าเป็นกรรมฐานใหญ่มากถ้าอย่างเบาตัดเบื้องต้นได้จะเป็นอนาคามีถ้าตัดถึงที่สุดจะเป็นพระอรหันต์กายยกตานุติก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตเส้นปอดเป็นต้นอาการทันิสองผมก็จะไม่เรียงอาการทานสองให้มันเมื่อยทุกคนก็มองดูคำว่ากายคำเดียวก็หมดเรื่อง กายของคนกายของสัตว์มีอาการสาริสองครบถวนเบื้องสูงตั้งแต่ผมลงมาถึงฝ่าเท้าถึงเบื้องต่ำา้วจากเบื้องต่ำขึ้นไปถึงฝ่าเท้าถึงปลายผมเบื้องสูงทุกจุดที่แปลกายเขาสาริพสองและทั้งหมดจะต้องรวมกับอสุภกรรมฐานอาสุภะาพแล้วไม่สวยไม่งามน่าเกลียดโสโครก อาสุภาพแปลงง่ายๆก็คือของสุกปรกกระมความและพระเจ้าให้ทรงทราบทรงมีความประสงค์ให้ทุกคนเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนก็ดีร่างกายของใส่ก,ก็ดีไม่ใช่แท่งทึบมันเป็นชุนเป็นเป็น,ปนชิ้นเป็นส่วนผมก็มีส่วนผมฟันก็เป็นส่วนของฟัน หนังก็เป็นส่วนของหนังเล็บก็เป็นส่วนของเล็บเนื้อก็เป็นส่วนของเนือรกดูกก็เป็นส่วนของก็ดูกตับตายช้ปอนก็เป็นส่วนของมันแต่ถ้าส่วนต่างต่าง,างมีชิ้นมีท่อนมีตอนมีจังหวะไม่ใช่ไม่ใช่แท่งทึบโดยเฉพาะไม่ใช่ลำไส้ก็เป็นแท่งลำไส้ก็ดูกนี่มันก็เป็นท่อนเป็นตอน จะมีกี่ท่อนจะมีกี่ตอนผมจะไม่อธิบายไม่มีความจําเป็นเพราะคนทุกคนที่ฟังอยู่ในเวลานี้เป็นคนมีปัญญาถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็สนแสดงว่าเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาในผมก็ไม่อยากคบคนที่ไม่มีปัญญาเลยนี่คบกันไม่ได้เพราะว่าคบแล้วก็เสียเวลาเปล่า คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีปัญญารู้จักใครเป็นพ่อรู้จักใครเป็นแม่รู้จักคําม่าร้อนรู้จักคํามันหนาวรู้จักคําม่หิวรู้จักอาการป่วยไข้ไม่สบายยันนี้เป็นคนมีปัญญาแต่ว่าปัญญาจะมากจะน้อยอยู่ที่การอบรมที่ถ้ามีบุญบารมีสั่งสมได้ปัญญาบารมีญญามามากก็มีปัญญามาก อบรมในด้านปัญญาบาร,รมีมาน้อยก็มีปัญญาน้อยของเก่าท่านน้อยมาเสริมกันได้ไม่ใช่ถือจะถือแต่ของเก่าอย่างเดียวถ้าถือแต่ของเก่าอย่างเดียวก็ไม่ควรจะเป็นคนควรจะเป็นผีตามเดิมสันดานผีถ้าเป็นผีที่ไม่มีมมมมเนื้อมีหนังก็ดีใต้ผีดิบน่าเกลียด พวกผีดิบไม่มีคนคบหาสมาคมขอพูดกันไปตรงๆว่ากายยกตานุสติอาการของกายตั้งแต่ผมถึงฝ่าเท้าสกปรกทั้งหมดสุกปรกนี่เป็สุปรกรรมฐานมีส่วนใดบ้างที่เห็นว่าสะอาดมองแล้วจะไม่เห็นเลยผมถ้าไม่ชำระสะสางมันก็เหม็นสาบ หนังไม่ชำระสัสางก็เหม็นเหนือใครแล้วตับไตไส้ปอดข้างในเอามาดูที่มาสุขรกงสะอาดคนทุกคนที่เราเห็นว่าสวยผิวดีก็แค่หนังกำพร้าบางๆและห,หนังกำพร้าบางๆเนี่ยถ้ามาชำระสัสางไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกายมันก็มีม,มีเหนือใครเต็มก็เ,เต็มด้วยความสุขรกงโสโครกร่างกายของคน มีอุตจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มอะไรบ้างที่เรานิยมว่าดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่น้ำลายในปากน้ำลายในปากนี่เราก็ทำตนเป็นคนผีหลอกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำลายที่อยู่ในปากมันไหลามาถึงปากเราสามารถกลืนได้เราไม่เห็นน้ำลาย แต่ว่าพอน้ำลายไหลออกมาจากปากแม้แต่มือของเราจะไม่สามารถจะแตะต้องได้เพราะรังเกียจน้ำลายแล้วก็จะถามว่าน้ำลายมีอยู่ที่ไหนน้ำลาย,ยในปากของเราน้ำลายอยู่ในท้องของเราฉะนั้นปากของเราท้องของเราสะอาดและสกปรกมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสิ่งที่ไหลออกมาอีกอันหนึ่งนั่นคืออุจจาระและปัสสาวะ <c oughs> อุจจาระเป็นอาหารที่เราเลือกแล้วเลือกอีกก่อนจะกินล้วเลือกอาหารอย่างนี้มีคุณอาหารอย่างนี้มีโทษอาหารที่มีโทษเราไม่กินอาหารที่มีคุณเรากินอาหารอย่างนี้สะอาดไม่มีโรคภคัยไข้เจ็บไม่มีเชื้อโรคเรากินอาหารอย่างนี้ไม่มีเชื้อโรคเราไม่กิน และคนกินอาหารน้ำมันเป็นโรคไหมคนที่สุดจะเป็นคนขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นโรคตัวกันทั้งหมดว็ามาพูดในความสอายก่อนในเมื่อเราเลือกอาหารอย่างดีที่สุดดีไม่เดียวกินให้มันแพงที่สุดเป็นเหลาชั้นสูงที่สุดเหลาคือพัตาานาการ เหล่าที่สูงที่สุดมีราคาแพงๆกินอิ่มบ้างกินอวดบ้างให้กินอิ่มน่ะหมายความซื้อมาอาหารถูกๆก็กินได้กินแค่อิ่มถระเพทกินอวดต้องซื้อของแพงๆมากินซื้อมากๆกินน้อยๆเหลือมากๆอย่างนี้เขาเรียกกินอวดกินกินเพื่อความจิบหายขายตนสร้างความทุกข์ทุกแปรริยสัตว์ โครงควาอาหารจะเลือกอย่างดีขนาดไหนก็ตามกินเข้าไปแล้วอิ่มมันก็อิ่มเท่ากกินข้าวไร้แกนราคาถูกๆเอากันแค่อิ่มคุณค่าเสมอกันเมื่ออิ่มแล้วรู้สึกว่ามีความสุขต่อมาความทุกข์ก็ติดตามเพราะอาหารนี่เป็นอริยสัตว์ ก็คือโปรดอุจาระปัสสาวะเป็นนิพพัตทุกข์ถ้ารู้ว่าทุกข์เป็นอริยสัจเปรนวปิพัศนายางขั้นสูงมันก็เกลือดกลัวกันไปต่อเห็นว่าสุกปรบกเห็นว่าเป็นชิ้นเป็นท่อนของร่างกายอย่างนี้เป็นสมถะภาวนาถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นวิปัสนาภาวนามันก็เดินร่วมกันไปไม่แยกกัน ต่อมาการปวดอุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นเป็นสุขและเป็นทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วการรู้ทุกข์ว่าร่างกายเรามีอย่างนี้การที่เราจะทุกข์ได้เพราะการมีร่างกายมีอาการ32ครบหรือไม่ครบก็สาคัญมันก็ทุกข์เหมือนกันอย่างนี้เป็นอริยสัจต่อมาอุจจาระกับปัสสาวะหลั่งไหลออกมา น้ำที่อยากกินนี่เป็นสะวะปัสะวะเลือกแล้วเลือกอีกต้องน,น้ําดีๆน้าสะอาดน้าโสข่าเชื้อโรคแล้วเป็นของอย่างดีที่สดจิงกินอาหารดีที่สดจิงกินมีรสอร่อยสดชื่นอยากกินมันนานกินไดจ้จุอาหารราคาแพงแต่พอเยี่ยวออกมาคยวมาใครมองบ้างขอพูดภาษาไทย ปัสสาวะคือเยี่ยวอุจจาระคือขี้พู้ปัสสาวะอุจจาระมองดนูแล้วมันสะอาดถ้าพูดขี้กับเยี่ยวมันสกปรกมีไม่มีกำลังใจหนักกว่ากันน้ำเยี่ยวที่ไหลออกมาจากท่อปัสสาวะทางเดินของมันมีใครคนไหนบ้างไหม ที่มีความรู้สึกว่าน้ำที่เรากินเนี่ยเป็นน้ำเป็นแสะสะอาดเวลานี้น้ำที่สะอาดเราเก็บไว้ในท้องรองกลับมากินมันใหม่มีใครบ้างไหมจะมีบ้างกับพวกเดินทางไกลที่หาน้ำไม่ได้หรืออยู่ในสนามรบที่เคลื่อนตัวไม่ไหวต้องกินกินเพราะอะไรกินเพราะจำจินจำใจกินเพราะร่างกายมันจะขาดน้ำ การดึงเข้าไปก็หน้าตาไม่สดชื่นนี่แค่ปัสสาวะนะ่ะหรือเยี่ยวอุจาระอาหารที่เราเลือกดีแล้วถ่ายมาแล้วคนจะก,กินใหม่มันย่อยดีแล้วแต่ก็ไม่มีใครกินไม่อยากกินก็ไม่พอหน้าก็ยังไม่อยากมองมือก็ยังไม่อยากแตะแล้วอุจาระดับปัสสาวะขี้หรือเยี่ยวมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ถ้างั้นร่างกายภายในมันเต็มด้วยของสะอาดจะเต็มด้วยของสกปรกเราก็อย่าทราบว่ามันเต็มด้วยของสกปรกโสโครกแล้วมีส่วนไหนบ้างไหมที่ร่างกายมีสะอาดจริงๆไม่ต้องความทําความสะอาดมันใหม่มาสะอาดต่อเวลา <c oughs> ก็ตอบได้เลยว่าไม่มี ในเมื่อไม่มีอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้มองเห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นอาการทวิสอง <c oughs> มันแบ่งส่วนของงานแต่ละอย่างมันทำงานไม่เสมอกันผิวหนังมีหน้าที่ปิดภายนอกเนื้อมีหน้าที่หุ้มอวัยวะภายใน อวัยวะภายในเต็มใยความสุขรกระกโซโคมีงานที่ต้องทําเพื่อเป็นการบดอาหารบ้างทําการย่อยบ้างส่งอาหารบ้างสูบสร้างเลือดบ้างสูบเลือดส่งไปบ้างเอาเลือดใหม่ที่เลือดใหม่จ่ายไปมันเก่ากับเสียหายกับมันสูบใหม่บ้างมันทํางานอย่างนี้ถ้าร่างกายที่ว่าสุขกระกอย่างนี้เป็นชีวิตตอนอย่างนี้มันดีตรงไหนตอนนี้เข้าไปปรัสนายาณกัน มองแล้วร่างกายไม่มีดีเลยมันเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงจะเป็นส่วนไหนก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมผมก็รู้จักงอกเป็นหัวก็รู้จักล้านเป็นหนังก็เหี่ยวเป็นหูก็ฝาบตาก็ฟางเป็นฟันก็ปวดฟันก็หักเป็นร่างกายก็สุดโทรมเป็น ถ้าแถมมีโรคภัยไข้เจ็บโรคโกนมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันเสื่อมมันแก่ไปทุกวันนั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์นี่เป็นไตรลักษณ์ก็ได้เปรียสัจก็ได้ตอนนี้เป็นมีปัชนาญาณ <c oughs> <c oughs> ก็ต้องมามองตามความเป็นจริงร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีความหิวหิวมันทุกข์เพราะร่างกาย เราหนาวหนาวเพราะมันก็เป็นทุกข์เพราะร่างกายเราร้อนเกินไปมีความทุกข์เพราะร่างกายเราป่วยไข้ไม่สบายมีความทุกข์เพราะร่างกายเรามีความแก่เพราะร่างกายเราต้องตายเพราะร่างกายคำว่าร่างกายตายส่วนใหญ่ก็ถือว่าเราตายแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้ตายร่างกายมันตาย ที่พระเจ้ทาทรงตรัสว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่อนเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามีความรู้สึกอย่างนี้เป็นความรู้สึกของพ้าอรหันเป็นสังขารเปกขาย,ยานอย่างสูงไปต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เต็มในความสกปรกโสโครกเป็นสมถภาวนาร่างกายมีการสุดโทมพิปัสนาภาวนา ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์เป็นวิบัสนาภาวนาร่างกายมีการสลายตัวในสุดที่เรียกวานัตตาเป็นวิบัสนาภาวนาในเมื่อมันทุกอย่างนี้ในเมื่อมันสุกปรกอย่างนี้ในเมื่อมันมีการสุดโทรมอย่างนี้เรายังต้องการร่างกายอย่างนี้หรือ ถ้าเรายังมีความต้องการร่างกายอย่างนี้เราก็โง่เกินไปเพราะร่างกายประเภทนี้เราจะเกิดอีกกี่ชาติมีร่างกายอย่างนี้แล้วก็พบกับของสกปรกอย่างนี้ก็พบกับความทุกข์อย่างนี้แล้วก็พบกับความตายอย่างนี้ก็มความนั่งพิจารณาร่างกายให้เกิดนิพิทายอย่างความเบื่อหน่ายแต่ให้มันเบื่อจริงๆนะ แค่สักตว่าเบื่อเบื่อใหม่ๆอย่าเพิ่งเชื่อความเบื่อ <c oughs> ถ้าคนเบื่อใหม่ๆนี่มีหลายราๆจดหมายมาบอกเบื่อเลือเกินร่างกายอยากจะไปนิพนธ์ไม่อยากอยู่และจดหมายรับหลายสิบฉบับแต่ละฉบับนั่นแหละไม่เกินสามสี่เดือนแต่งงาน อย่างนี้แสดงว่าเบื่อกันอยู่คนเดียวมีร่างกายกายเดียวเบื่อลองมีสองร่างกายที่มันจะเบื่อแลอไม่เบื่อต่อไปไม่อยู่ทู่ตัวผัวเมียแล้วมันยังเบื่ออีกก็ลองมีลูกโดูงจะเบื่อรือไม่เบื่อสร้างงานทําใหม่ต่อไปอันนี้เบื่อไม่จริงอย่าใช้เบื่อหลอกๆที่มีหวังลงอบายภูมิเ <c oughs> มาความดีดีไม่จริงแต่เมา ต้องค่อยๆเบื่อใช้ปัญญาเบื่อเบื่อในน้อยค่อยๆเบื่อเบื่อจนกงทั้งห็งกนการเบื่อที่สุดหมดความรู้สึกในกามารมณ์ถ้าหมดความรู้สึกในกามารมณ์มันก็หมดความรู้สึกในความโกรธเหมือนกันค,กคกนความโกรธความบายก็หมดไปด้วยเพราะอะไรความต้องการในร่างกายไม่มีอยู่ ในเมื่อความร่างกายในต้องการร่างกายของเราไม่มีร่างกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการจะสัมผัสกันหนัดไหนความรู้สึกในการมารมไม่ปรากฏในเมื่อไม่มีความรู้สึกในการมารมความต้องการอย่างอื่นก็ไม่มีในเมื่อความต้องการอย่างอื่นไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีมันสลายไปด้วยกัน ถ้ามันสลายไปจริงๆอย่างนี้จิตจะประกอบปริภูมิหารสีชัดเจนมากจิตจะมีความเข้าใจในความจริงมากความจริงในที่นี้คือความความเข้าใจในความจริงของร่างกายร่างกายเราร่างกายของเขามีสภาพเหมือนกันหมดมีแต่ความสุขหลกมีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์มีความตายนิสุดมีความเหมอเข้าใจเหมือนกันหมด อย่างนี้อารมณ์จิตเข้ามาเยือกเย็นมีพรหมิหารสี่ครบทวนเต็มกําลังใจจิตใจก็เริ่มไปสุขเห็นคนที่ทําอย่างอื่นก็เห็นว่าบ้าไปแล้วแต่ก็ไม่ตำหนิใครว่าบ้าเที้วเป็นกฎธรรมดาความยอมรับต้อถือกฎธรรมดามีขึ้นในเมื่อความโกรธความพยาบาทสลายไปความรู้สึกทางเพศสลายไปอย่างนี้ท่านเรียกพระอนาคามี เมื่อถึงอนาคาม,มีแต่ความหวังที่เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปไม่มีอีกแล้วตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาและผมก็เลื่อยไปถึงพระนิพพานตอนนี้ไปก็ตัดให้เข้าถึงนิพพานไปเลยสังขารุปเปขาย,ยานความรู้สึกเบื่อหน่ายในร่างกายจาัดทนิพิทาย,ยานเป็นอารมณ์ขบวนอนาคาม,มีขยับอีกนิดเดียวเข้าไปตัดอารมณ์ความรู้สึก ตัดความเบื่อทิ้งไป <c oughs> ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเป็นกฎของธรรมดาไม่มีอะไรจำเป็นต้องเบื่อร่างกายมันสกปรกก็สุกปรกแบบนี้เป็นปกติของมันร่างกายมันสุดซมแบบนี้ก็เป็นปกติของมันร่างกายมันจะพังแบบนี้ก็เป็นปกติของมัน ในเมื่อปกติของมันเป็นแบบนี้ทําไมต้องมานั่งคิดเบื่อเราก็ควรจะเบื่อกําลังใจของเราเองไม่ใช่เบื่อร่างกายเบื่อกําลังใจว่าเพราะว่าใจของเรามันคิดชั่วเป็นคบชั่วกิเลสความเศร้าหมองคนจิตตัณหาความทยานอยากอยากมีร่างกายอุปาทานคิดว่าร่างกายเป็นของดี อากุศลกรรมทำให้มันเกิดร่างกายอากุศลกรรมแล้วทำแบบโงๆ่ๆอะไรที่มันเลวหาว,ว่าดีอะไรที่ดีหาว,ว่าเลวตัดอารมณ์สี่อย่างนี้หมดไปจิตใจเป็นสุขมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อาการมันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมันมันแยป่วยก็เรื่องของมันมันจยแก่ก็เรื่องของมันมันจยตายก็เรื่องของมันไม่ใช่เราแต่มันพังเมื่อไรใจเราเป็นสุขนั่นคือนิพพานตอนนี้สังขารปีขายานการวางเฉินในร่างกายก็เกิดขึ้นรู้สึกมีอาการทุกอย่างเมีอาการปกติเป็นของธรรมดาไปหมดร่างกายป่วยก็ธรรมดาร่างกายแก่ก็ธรรมดา ก็รู้ความว่าเวลานี้มันก็จะหมดเวลาหรือไล่ไปถึงครึ่งนาทีก็จะหมดแล้วรู้ความและจิตใจวางเฉยทุกอย่างไม่ไดิ่นหลนอย่างนี้เป็นพระอรหันต์เข้าในผ่านแน่ก็ขอ,ขอบรรดาท่านพุทธริษัชน์หลายขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้นะเวลามันจะหมดหรือไม่ถึงครึ่งนาทีขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี